ดเห็ดถั่วฝรั่งนะพุ่นนะ โอ้ พุ่นนะนี่มันแก่แล้วมันเฒ่าแล้วถ้ามันเจนจี้บ่ต้องกินพี่น้องเด้อ
นี่
เหนียวได้นี่ป๊อดเถอะ
ว่าสิบ่เก็บบ่ได้เก็บเอาก็จักว่า
พุ่นนะมันแก่นะ ป๊อดดูดูดู ป๊อดดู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 
เดี๋ยวนี้บ่มีมีดแน่นอนอีกบ่พอ
พุ่นนะ เออนี่เอาได้นี่พงนี่เอาได้ยังไง
เดี๋ยวดิเอ้ย
ป๊อด ป๊อดดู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  พุ่นนะ
พ่อเอ้ยบ่มีมีดบ่พ่อเอ้ย
ฝนตกก็มาเก็บเห็ด
งามแท้งามว่ะอยู่ป่ะ
ใบไม้เปลี่ยนสี มีหิมะใกล้จะตกแล้ว เขตนี้เห็ดหลายนี่เขตนี้ เห็ดหลายฝนตกดีจ้าเห็ดในสภาพสปีแหละ บนภูเขาเนี่ย มันล่ำ เป็นหมอกเป็นหมอกอยู่บนภูเขาเลยนะ โอ้ใหญ่ได้ใหญ่ว่าสำแขนหมดนะ
สมการครับเขินมาอยู่บ่พอ ตาย ระวังเด้อแม่
พูดนะป้าเถอะมาข้างๆเนาะ
อะ
พูดนะโย
งามแท้งามบาพุ่นน่ะขาวอวดชวด
ป้า
ไปปีกตำแจว
เอาสิ้นไก่มาแลกกับเอา
โลกโลกคนอ่ะ
เอาสิ้นไก่แลกกับเอาอันเฮ็ดอันนี้นะ
เทิงๆอีกได้ดี ได้สบายเพราะว่า
ถ้าเก็บไปต้องหีบเฮ็ดหีบกินนะพี่น้องครับเอาไว้ทิ้งไว้มันจะดำ
แมน
มันจะออกสีดำ
เอาไปแล้ว
ถ้ามันดำแล้วก็เขาบอกควรกิน
พาเลยดิเบิ่งหันมันโผล่ออกมาใหม่
เนาะ โอ้ยนี่อีก2-3 มื้อเนาะ
อ่อนๆอ่อนๆ โหน2-3 มื้อบ่ได้แก
เนาะ
มือ
มืออื่น
มื้ออื่นนี่ก็ได้แล้วเนาะ
อื่นขึ้นได้นะมืออื่นมันขึ้นไว้ได้เฮ็ดนี่น่ะ
ขึ้นไว้ตายไว้เฮ็ดนี่
แม่ฮัก
เป็นตาสดายนี่นะพง
ว้าวเนาะ
มาจะมาตัดนี่ก่อนเลย มาตัดนี่ก่อนมาตัดนี่ก่อน
ฝนตกกับผ้าแม่มา
มาตัด
อยากเก็บเห็ด
ขามันได้อยู่เอาขามันได้อยู่ แย่นี่ไว้ โอ้มันกินอันนี้เอาอาจจะเอาได้ โอ้บ่ได้บ่ได้เลยเอาแต่ขามันเอาขามัน ขามันติมัน พี่ลึกพี่ลำเนาะ
ถอนไปเอารถมาพี่นี่
พอไปเอารถมาพอเอ้ยขาวๆเอาหน่อยนะเดี๋ยวดิ
อยู่นี่นี่ มันขาวเอาได้นี่ผมตัดอันนี้ทิ่มนี่นี่โห นี่ได้หมดอันนี้มันแน่นอยู่นี่ ก็ไปลวกปั๊บ นี่ใส่เอาหน่อยมันได้อย่างไรวะเอาตีนเอาขามันด้วย
โอ้ยเสียดายดิพ่อเอ้ย
เอาขามัน
ตาไม่หมักเลย
โอ้ my god นี่นะ
มันบอกถ้ามัน
เอามาเด้บุญพ่อย้อนสิว่าบ่มามื้อนี้
ที่มันแก่แล้วมันกิน อันนี้เอาได้นี่
มันแวะบุญ
ไม่อยากมา
นี่ก็เอาได้นี่นี่นี่
บ่ได้ว่าบ่แม่นว่าบ่อยากมาเด้
มุกนี่นี่ มุกเงานี่มุกเอาเนาะ
ฝนตก
ปาดเอาตีนมีดปาด
โอ้ยบ่ได้นะเดดิ
ฝนตก
มันได้บ่โอ้บ่ได้แล้วเนาะโอ้
โนโนโนต้น บ่ได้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 
ฝนตกอลาสก้าต้องยานนะ
เนาะ ได้อยู่นี่
โอ้เลย
อยู่ในป่าพุ่นเนาะ
ดีเอ้ย
นี่เลยผมกำลังนี่นะผม
ย่างย่าง ย่างย่างเลย เอาแม่เอาแม่ เหยียบตีนเด้อ
โอ้โหเบิ่งนี่
นี่
เอามา
กำลังจูนเอาเนาะ โอ้คนเอาซาไปตัดเอาที่กะค่อยๆตัดอะไรเป็นนึง
คอยแน่
โอ้
ใช่อย่ามาโผล่ที่ตก
ปาดเลยปาดเขา ปาดงามๆนะ
ย่างไปเลยก็มีแล้วแม่ โอ้ยขี่รถย่างไปเลย
เฮ็ดนี่เขาห้องสกิแมน
ตาย
สกิแมนนี่ นี่กำลังจูนออกมาเนาะ
เหยียบไป
อีพอไปเหยียบเทเบิด
เหยียบเฮ็ดเฮ็ดอันนี้เฮ็ดนี่ก็ห่อกินที่ขนาดนั้นปลามันแก่แล้วนี่ ปุ่นนะ ปุ่นนะผมมันออกนะ ปุ่นนะหง มุกทั้งนี้หลายได้หลายว่ะ ปุ่นนะปาด นี่มันกำลังจูนออกนะ นี่มันแน่นอยู่ มาเก็บพี่นะหลายหลายนะ ปุ่นนะปาดปืนปลายานะ ปุ่นนะ ปาด ปุ่นนะมันงามปุ่นนะ ปุ่นนะ โอ้นี่ปาดเอาออก โอ้นี่ ล้างงาม ตั้งไหนลายไปลายเงา พูดนะ เป็นเงาเป็นเงาของ ลายลายนะ ตาด เบิ่งตัวใหญ่ๆยังได้เหรอเอาได้อยู่ ตัวใหญ่ๆเนี่ย ดอกใหญ่ๆเนี่ยเอาได้เหรอ มันได้เอาแต่ข้ามแต่ตีนะ
ได้ก็เอา
เข้ามาเข้ามาเก็บเห็ดเข้ามาเก็บเห็ดข้างในมาเก็บเห็ดเออข้างในมาเก็บเห็ด มาฝึกเก็บเห็ด มาฝึกเก็บเห็ด พวกมันซ้ายมือน่ะหลายได้หลายตั้งหน้าน่ะหลายไปหลายงานเนาะ
มึงนะ โอ้ยสิได้ดิ
อยากไปเมืองที่อันค่อยว่าไปเมืองโทกคนที่ว่าเขาเห็นนะผมก็จะขึ้นกันเลยเนาะ อันนี้อยู่ใกล้ๆนี่นะ
มันขึ้นไวโพด
มันขึ้นไว้ตายไว้เฮ็ดอันนี้เน่าไว้เฮ็ดอันนี้นะ
บอกว่าขึ้นแล้วก็แม่นเรียบร้อย
อือฮึบ่เกิน3 มื้อเนาะ
บ่จะมาจะเห็นจังซี่จะว่าน้อยๆบ่ต้องเอาดูอะฮะโอ้ยจะไปขึ้น
ว่า
เขียวเอา
เอาบ่ได้นะ
บ่ได้บ่ได้กินบ่ได้กิน
นี่มันกำลังพืชขึ้นมานี่เหรอ กำลังพอดีงามนี่นั่งแน่นตึกดึงอยู่นี่ หงมาพี่น่ะงามงามนะ
เก็บบ่นะ
โอ้ตัวเสียดายมัน มันแก่แล้วนี่
หามเขายัง
อันนี้อะไร นี่มาตัดอันนั้นนี่นะ เออไปเราต้องไปลวก ถ้าไปทิ้งไว้มื้อคืนหนึ่งบ่3 4 5 ชั่วโมงก็ดำออกดำแล้วก็บอกเป็นตากินละเฮ็ดนี่นะ ตรงนี้ คักไปข้างนั้น
เกิดร่วงเกิดลายเนาะ
ปลาละปลาเหลือนะ บ้านเฮ็ดเมืองเฮ็ดนี่เอาแต่การมันนี่ เสร็จแล้ว มันแซ่บกับสิ้นไก่นะพี่น้องนะนี่นะกันเอาเฮ็ด
โดย
มาเด้อพี่น้องเด้อเก็บเห็ดอยู่อลาสก้านี่เห็ดนี่มีสปะเห็ด108,000อย่าง เขาจะกินจำพวกที่เขาบอกว่ากินได้แต่บางอย่างที่คนบ้านเขากินเขาก็บอกกล้ากิน มีเกือบหมดทุกอย่างเห็ด
สุอย่างเนาะ
กินบ้านเขาก็กินเป็นนั่นหมดเลยเห็ดบางอย่างที่เขาบอกกินเดี๋ยวนี้นะแน่นอนเขาเลือกกินมันไม่หลาย
You're disgusting. What?
พี่เขาทางนี้มันกำลังออกพื้นอยู่
Just wash your hands with the rain.
Rain, rain.
It's like no rain is hitting my hand.
แก่เลยพยายามทิ้งไปถ้านั่นทิ้งไว้นั่นก็แล้วแล้วแหละ
ย่างจนฮอด
อือฮึ ถกมันเน่าเนาะจะเอาชักกำไรเนาะ
มีแด้
ป๊อดโอ้ ตัวนะตัวนี้ก็แห้งคนนี้งามเลยโอ้ย อะไร เอามีตัดอะไรมีตัดอะไรนี่ เอามีตัดอะไรพวกนี้นะสามสี่มือมาก่อนหน้านี่
โอ้ตุ๋ยดีค่ะ
อือฮึ
เอ้ยใครแต่ว่ายังได้เก็บอยู่ตรงนี้เนาะ
อือฮึใช่ โอ้เอาแต่กันมันอันนี้ตัดทั้งพื้นเลยได้หมดนี่ตัดเอางามๆเลยอ๋อ
ตู้
ค่าขนาดเลยได้หมดเลยนี่ได้หมดแล้ว สำเขียน
คนเหลือใจมันเน่า
เฮีย
ตายแม่เขาเอาตัวนั้นได้เป็นแนวไร
ได้ยังงามอยู่ฮะ
ได้มันตัวนี้ไง
อือฮึไปในทางในป่าในมุกหลายๆป่ามุกเนี่ยคนมันนวลๆลุกๆแม่นๆนะป่าตัวนี้กำลังงาม
จ้ากำลังงามพุ่นพ่อ
เดี๋ยวนี้
อย่าตีนตีนเจ้าได้ดิตีนผู้ดี
เยียบ เยียบเยียบบ่
ผู้ดีงาม
เอาไปใส่นี่โอ้เก็บไว้นี่ มันก็มีตัดนี่ ได้ยัง โอ้เน่าแล้วนี่ มันนี่ขี้กวางนี่ ขี้กวางนี่ กวางน้อย กวางก็หลายเธอขี้กวางหลายตา เป็นไงล่ะ
ยังเอาสุก
อือฮึ ป่าเฮ็ดหมดนี่ พวกนี้มันเถอะเอาขามันเอาตีนมันได้อยู่ โอ้ได้แก่ละ อุณหภูมิวันนี้ประมาณ7 องศา นี่ล้างแล้วก็เอาอัน จะเอาลวกไว้ นี่คำว่าลวกนี่แปลว่าดำหมดแล้วนี่มันจะดำแล้วแต่เฮ็ดนี่นะ ประมาณ 4-5 ชั่วโมงบ่คัน ถ้าเอาลวกบ่ทันก็ดำ ต้องได้ทิ้ง นี่ลวก ลวก อือฮึ มัน อือฮึ เดี๋ยวขูดมันจังแหละ คันเฮาลวกเฮาล้างอะเฮานั่นมันจะแตก นี่เขาจะนักอยากลวกแล้วมันจะเหนียว